ท่านทั้งหลาย ชาติสุดท้ายแห่งเราทั้งหลายนี้ จงประกาศสัจธรรมครั้งสุดท้าย ให้แก่สัตว์โลก ว่าจงตื่นรู้ไม่โง่ ยึดความคิดนึกอารมณ์ และอาการรู้นี้เถิด ท่านทั้งหลาย จิตคือธาตุบริสุทธิ์ เขาว่างเปล่าใสๆ เกินไปกับทุกสรรพสิ่ง เขาไม่ไปไม่มา ไม่เกิดไม่ดับ นอกนั้นเป็นธาตุปรุงแต่งทั้งสิ้น จงตื่นรู้จากมายา ไม่โง่ยึดเถิด ท่านทั้งหลาย อะไรอะไรเขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างนั้น อย่าไหลยึดในธรรมชาติใดๆเลย